ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ กรุงเทพแล้วนะจ๊ะ หรือ แถวกรุงเทพนะจ๊ะวันนี้ พาน้องนาริตะไป home tour ทัวร์ home นะจ๊ะก็เป็นครั้งแรกที่น้องนาริตะได้มา บ้านพักที่กรุงเทพ นะจ๊ะบ้านของน้องนาริตะ เออช่างไว้ให้น้องนาริตะอยู่ชื่อไว้ให้น้องนาริตะอยู่นะจ๊ะอืม กะ เพิ่งเคยมาแสดงได้เนี่ยเพิ่งเคยมาครั้งแรกเพราะว่า ตั้งแต่นาริตะเกิดยังไม่ได้มานะจ๊ะวันนี้มามางานเปิดตัวแป้งพับนาริตะก็เลยนี่แหละได้พาลูกมาสวัสดีจ้า ทุจ้าจำมัมม่าจำมัมม่าจำมัมจำมัมจำมัมม่า จำมัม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  อาจำมัมจำมัมจำมัมเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจะจะจะ คนอะไรวะมีเสาอากาศอยู่บนหัววะ คนอะไรมีเสาอากาศอยู่บนหัววะ อะอะอะ อะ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  ตุงแช่ตุงแช่มันหยานบ่
บ่
ที่ไหนไหน
เฮ็ดหน้าซื่อซื่อ
อ่า
เซยเลย ยิ้มเสย
เออ เดี๋ยวเราไปในบ้านกันค่ะ ไปดูในบ้านกันค่ะว่าบ้านน้องนาริตะมีอะไรบ้างคะ ไม่ร้องไห้เลยเดินทางมาจาก จังหวัดยโสธรออกมากี่โมงวะ บ่ายสามบอก
ออกมาประมาณเกือบสี่โมงครับ
สี่โมงเย็น เดินทางสี่โมงเย็นมาถึงกรุงเทพประมาณ
ตีสี่
ตีสี่กี่ชั่วโมงวะสิบกว่าชั่วโมงอยู่นะนี่
แม่น
สิบกว่าชั่วโมงคือนางนอนตลอดเส้นทางนอกจากตอนนางแบบว่า เออ เปลี่ยนแพมเพิร์สแพมเพิร์สตื่นอะไรเงี้ยอืมหรือว่าหิวนมอะไรเงี้ยก็จะตื่นนอกนั้นคือนอนสิบกว่าชั่วโมงออกบ้านสี่โมงแรงฮอดกรุงเทพนี่ ปทุมนี่ ตีห้าไปตีสี่ตีห้าชั่วตีห้า รับเบิดทาง รับหมดทางค่ะ บ้านอีหลาบ่ฮะบ้านอีหลาอีหลาเนี่ยมาอีหลามาอยู่เด้อ ขอนแก่นกับไปอยู่ อยู่ทั้งเบิดทุกมองขอนแก่นตุ้ยไปเห็นยัง
อุดร ขอนแก่น ขอนแก่นเห็นแล้วครับ
ไปแล้วใช่ไหม พรุ่งนี้มีงานก็เลยแบบว่าพาลูกมา
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋
ที่หลานก็หลานไม่บ่ลูก
จ้าเอ๋
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ไปอย่างช่วงนี้
แล้วสิไรสด
ตาเอ๋
ในส่วนเรื่อง
ไม่ไร
สบู่เบอร์
บา
ว้าย
ย
ว่าไปตัวนี้ตัวอย่างเนาะ
นาริตะจัง
นี่หลานมาผมไม่ล่ะ
อำพึ่งตื่น
เอาตื่นสิบ่อันนั้นเอาขึ้นไปเป็นห้องตื่นบ่บัด
เออแม่พูดตื่น
ตื่น ตื่นนอนค่ะ
นาริตะจังครับผมบุญ บุญ
ตื่นนอนครับผม
ตาเอ
ตื่นนอนครับผม
เพราะว่าตะกี้เคยนั่นอันนั้น
จ้าเอ๋
หน้าเคยเขาลูกหลานนะลูกลูกฝรั่งผู้หญิง
หนาวหนาว จ้าเอ๋
อันเอาสอดใส่งามขาอันอันนี้นะ
หนาวหนาวหนาวอุ้ยอุ้ย
เป็นไงแบบนี้ดิ
อุ้ยหวายหลาย
เป็นไง
เอาหวายละลา
เออเออบ่สอดเออเออแบบนั้นล่ะบ่แบบนั้นเอาอันเอาปั๊บเลยตีหยอกหยอกนะไม่หยอก
ตาเอ๋ กล่องญี่ปุ่นกล่องญี่ปุ่นคุณเอานะกล่องญี่ปุ่นกล่องญี่ปุ่น
จังไดวะ
ตาเอ๋
ยังสิบลูก
อะตา
เอ๋อย่างคือเป็นกินกุยกุย
อ๋อ
หรือมันกุยน้ำผาเนี่ย
เอาก็อาบ
บ่รู้
เดบเบิลกุยอิสลากุย ยังล่ะ
โดนโดดมาเทีย
อืม
ตาเอ อะไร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 
ไอเต้ากุย
อะไรอะไร
จ๊ะเอ
เป็นวิแห้ง
ซองบางอย่างซองบาง PYB Finland
เบิ่งคลิป
สุดรอ
รูปเดี๋ยวสองแสน
เอาให้เดินไป
ของขั้วอีหลาป่ะเนี่ยของขั้วอีหลาป่ะเนี่ย แม่อยู่ใส่แม่อยู่ตรงนั้น นูซี่ก็สินอน อ่ะน้องนอนไม่รับหัวใจมันกระสับกระส่าย น้องนอนไม่ได้ หัวใจมันเต้นอย่างแรง ใช่หรอ แม่ไม่ใช่หรอ แม่ ไล่สด นึกว่าโกน <laughs> เอ้ย เอ้ย ยังอยู่ดากบ่นี่ขี้แข็ง ยังอยู่ดากบ่เนี่ย บ้านผู้ไหลวะเนี่ย บ้านผู้ไหลวะเนี่ย บ้านผู้ไหลวะ บ้านผู้ไหลวะ เบิ่งกล่องดู ชา อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนค่ะ อุลตร้าแมนค่ะ อุลตร้าแมนค่ะอุลตร้าแมนค่ะคนอะไรมีเสาไฟฟ้าบนหัว จ้า หน้าไงแต่ว่า อาหน้าไงแต่ว่า ลิ้นบานานะ ลิ้นเอียงอ่ะ มักลิ้นไหมบ่จ้า มักลิ้นฟ้าบ่จ้า อันนี้แก้มบ่จ้า อะดึงดื้อ ป้าหน้าผากบ่นี่ อิสระหน้าผากบ่นี่ เว้ย หน้าผากบ่นี่
นั่งยืนครับเด้
อุ้ย เอานี่ ป๊าป๊า ป๊าป๊ามามา ป๊าป๊ามามา ป๊าป๊ามามาคว่ำไปเลยลูกคว่ำไหมโชว์ดิ อี เอ้ย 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 Say hello เป็นแฟนเร็ว Say hello เป็นแฟนเร็ว Say hi Hi everyone Hi everyone How are you มีตะกูลูมีตะกูลูกูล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 ูกูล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 ู จับหูตัวเองดิ จับหูตัวเองดิเนี่ยนี่จับหูเออจับหูดิ โอ้ย คือตัวแห้งแท้ คือตัวแห้งแท้จ้า ที่นั่นมันเอียงอะมันสูงฝั่งเดียวมันเล็กมัน แป๊บป้าป้าทำให้ เอา อืม อืม นอน นอนยิ้มไม่เลยอยู่ อยากคว่ำนะ อยากคว่ำอยู่แต่คว่ำไม่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะหนู ใช่ไหมไอ้หนูจำซน ไอ้หนูจำซน แกมันจอมซน ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย เจ้านี่มันบ้าใช่ไหมใครเป็นบ้านี่อ่ะ ไอ้เจ้าบ้าไอ้ ไอ้ นอนแล้วเด้อฝันดีเด้อ อยู่พยมันเด้อบ๊ายบาย ห้ามขยับห้ามขยับ นิ่งไว้ อย่าโอนน้ำลายลูก เมื่อคืนนี้ก็เพิ่งมาถึงบ้านตอนตีห้าก็นอนที่บ้านฟ้าเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ บ๊ายบาย ฟอทำไม ไม่ใครว่าบ้านเป็นเนาะ ใครว่าบ้านเป็นเนาะ อีพอ ใครว่าบ้านเป็นเลยจะจะบังคับใครว่าเฮ็ดอีหยัง
จับเอาเลยเรา
พ่อจะหลับแล้วลูก อ่ะดึงดืดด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 ึงดืดดะดึงดืดดะดึงดืดดะดึงดืดดึงดืดดึงดืดอืม มันเอียงใช่ไหมมันเอียง
มาหน่อย มาหน่อย
อย่ามากวน บอกแม่อย่ามากวนหนู
โอ้ยส่วนแบบ
อยากความเด้
ไปอาบน้ำไปแม่เอาลูกไปอาบน้ำไป
อีหนูบ่ทันอาบน้ำแต่หมู่บ้านไหนเลย คุณลือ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 
ไปอาบน้ำเดี๋ยวลูก ยาจุบดุหลาย
อู้หน่าไหมลูกม่อมครับ
ม่อมพิสติกเท่านั้นแล้ว
บัวอาบน้ำไปเยอะๆสู
ไปไปอาบน้ำไป พอนอนเหรอพออย่างนอน
แม่สินอนพ่อน่ะไปอาบให้ลูก น่าลูกเนาะ น่าหนูเนาะ น่าหนูเนาะ เอา แปะยิ้ม แปะ นาริตะขาวกว่าพ่ออีก ขาวกว่าพ่อจ้า
คำมันเป็นรูมันของอะไรมันเป็นเนิ่นขึ้นสินะ
ต้องมาทาท่านนี้ก่อน พี่หนู ปีนบึบปีนบึบปีนบึบ
อืม
อืม ง่วงแล้ว นายตาไปอาบน้ำเองเลยลูกไป ไปอาบน้ำเองเลยแม่ง่วงแล้วไปลูกไปอาบน้ำเองเลยลูกไป
แค่สิหาได้
ทางลูก
นี่มาเบา
แขนออกสิเรา ว่าแขนสิหักเอาแขนออกตัว
รถอีหยังอี
หนูก็ลุกไปอาบน้ำสิลูก แม่จะนอน
เอาลูกแบบน้ำไป
เธอนั่นล่ะ
พ่อไอ้นอนพ่อไม่ไหวแล้ว
อาตาเอ๋คนเก่งของแม่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอาลุกขึ้นแล้วเอาลุกขึ้นแล้วแล้ว
แม่ไปเตรียมน้ำให้อาบไป แม่ไปเตรียมน้ำให้อาบ
น้ำอุ่นหรือน้ำอุ่น
โอ้ยห่อนตอนนี้ที่มานะคุณจะ
<laughs>
คิวขมวดแล้วนะ
แก แกเป็นไรเนี่ยไอ้เพื่อนรัก ไอ้เพื่อนรักไอ้โหด ไอ้เพื่อนรักหลังแห่งรถหักเหลี่ยมโหดงอก อุ้ย โชว์ขาดิโชว์ขาดิยกขาโชว์ดิ อุ้ย อัจจู คนน้อยป่ะนี่คนอย่างขึ้นตัวน้อยใช่ป่ะ คนอย่างขึ้นตัวน้อยใช่ป่ะ โอ้ยปากสมั่มนี่ ปากซ้ำง่ำนี่ เต้นด้วยดึงดืดดาดึงดืดดาอาไปอยู่คูเวเอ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 มีเฮเออะไรเดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเดียงเดอเดียงดังอาอยู่ถึงน้องอยู่ตาราอาอาอัง จับมาเขาไว้ทำนี้ เออ แบบนี้ลูกเออ นี่ หายไปเลย เห็นไหมเออ
พ่อลูกสิหัก
บ่หัก อย่าดึงอย่าดึงลูกไปแล้วไปน้ำไป บ่เปื่อยเลยไป
เดี๋ยวเปิดน้ำอยู่ อย่าไปสิพิวใส่เหนียวมันไม่บอกนี่ ว่าลืมซื้อบอกกันล่ะ สิซื้อลืมซื้อบอก
หนูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะเมื่อกี้มามีอาบน้ำให้แล้วแมันบลูก เย็นดีบ่
สบายสบาย
เย็นดีบ่จ้า เย็นดีบ่จ้า นั่นคืออะไรอ่ะ
ครีมทาผิว โลชั่นเนาะ เย็นดีเย็นดี อะเย็นดีเย็นดี อะเย็นดีอะเย็นดี นะ มันเย็นดีมันชอบมันยิ้ม เมื่อกี้เห็นบอบ่เปิดแอร์มันหนาว คือสินอนตีเถอะลูก
อืม
นี่
ปิดแล้วนะ
อายเขาอายเขา อายเขาไหมล่ะ อ่าสบายดี เย็นดีไหมตัวเอง เย็นดีไหมล่ะตัวเอง เย็นดีไหมคะตัวเอง ฮะ แม่ลืมเช็ดผมให้อ่ะเช็ดผมก่อน จุดจึงจุดจึง หน้าผากมันไปไหนเนี่ยทำไมมันกว้างจัง อะไรยายยายยายอะไรไปไปอะไรไปไปอ่ะคุยสิไป คุยสิคะ
อืม อืม
ข้างหลังจะได้ไม่อับชื้น
โอเคค่ะ หนูเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ สักงีบก่อนนะคะ โอเคนะคะนะคะ แอบจุ๊บจุ๊บกันแล้ว จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน ชุดอะไรเนี่ย ขอดูชุดหน่อยดิ ชุดอะไรเนี่ยอืม
เอฟ ซี ฝากมาให้ขอบคุณ เอฟ ซี
โอ้ เอฟ ซี พูดดิ เอฟ ซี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  พูดด้วย พูดหน่อยเด้อ เอฟ ซี โอเคนะคะ ไปก่อนนะคะ บาย บ๊ายบาย